สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับผมบรรยากาศตอนแลงๆครับพี่น้อง ฝนตกปอกๆแป๊กๆนะครับ ครับ อาบน้ำแล้วนะครับ มีสอยดาวด้วย นี่ครับพี่น้องบรรยากาศสดๆเลยครับ อาบน้ำแล้วนะครับ ก็จะเปียกจะอันนั้นนิดหน่อยนะครับ พี่น้องครับ
แกนเงินบ่เมินดอก
สวัสดีแม่ตองอู
โอ้หวัดดีอ้ายหวัดดีค่ะ
เป็นจั่งใดมาแถวบ้าน
ไปใส่มา ฮะ
คือ
ดีใจหลาย
เอาฝนมานำ
เอาอันว่าพายุเข้าแต่ว่าก็บ่แฮงดอก
เออจะปอกแป๊กๆธรรมดาเนาะ
จ้า มันก็คือว่าล่ะเนาะแต่ว่าเว้าเรื่องว่าเพิ่นว่าพายุเข้าแต่ว่ามันก็ตกบ่แฮงนี่เห็นว่าพี่น้องมาปูสาดตั้งแต่เว้นๆแล้วค่ะบ่จื้นเด้อค่ะขี้ดินแกน
ครับ ขี้ดินแก่นครับ เป็นหิน
เออขี้ดินมันแกนค่ะเพราะว่ามันเป็นพื้นอันขี้หินเก่า
แน่ๆโอ๊ยไปเบิ่งก่อน เอาๆๆรถก็ติดลม
อันนั้นมันซื้อหลุมอันนั้นมันซื้อหลุม
ครับพี่น้อง โอ้ จื้นคักจื้นคัก แต่ว่าหยุดแล้วครับบ่ตกแล้ว
อีนางนั่นแล้วว่าอีไปปลูกตะไคร้อยู่
เออ เอา ขึ้นบ่น้อครับ นี่ครับปูสาดครับ คือบรรยากาศตอนรถติดหล่มนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องบรรยากาศตอนแลงๆนะครับ 5 โมงกว่าๆนะครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ รับเพื่อนเจริญใจนะครับ ท่านนี่ก็ติดแล้ว มันมื่นหญ้ามันมื่น ไทยธรรมชาตินะครับ ครับพี่น้อง ทีมงานเขากำลังเร่ง ติดตั้งนะครับ เล่นได้สบายครับเพราะว่า มันตกบ่แรงครับพี่น้องตกแบบ ปอกๆแป๊กๆ แต่ว่าสาดเต็มแล้ว บรรยากาศรถติดหล่มก็มีนะครับ มีทุกวันโอ๊ยเกือบล้ม ใช่ครับใช่ครับ รถติดลมพอดีครับ โอ้ล้อหน้าลงหลายเติบ สาดเต็มแล้วพี่น้องสาดเต็มแล้วนะครับ มาอย่าลืมให้กำลังแรงใจด้วยพี่น้องเด้อทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กานต์ชัยร้อยคลิปมาแล้วนะครับผม บรรยากาศแรงๆนะครับ
ลงมาซอยๆกันนี่ว่าเสียล่ะ ลงมาสู้รถซอยกันมามาเข้าเดียวมา กุ้งมากุ้งมาเอาขึ้นเดียวเลย เอากันไงบ่ล่ะ มาซอยกัน
ร่วมด้วยช่วยกันครับ ครับพี่น้อง สิขึ้นบ่น้อ
ครับ พนักงานของเรา
ร่วมด้วยช่วยกันครับร่วมด้วยช่วยกันครับ
ได้เลยนะครับส่งไปได้เลย นะครับไฟอะไรของเรา พี่น้องทุกท่านที่ต้องการ
เอาลุ้นช่วยกันพี่น้อง
จะดูแต่ความงามสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่างไม่มีฟ้าไม่มีฝนก็ขอเชิญทางนี้นะครับพระป่าลอยฟ้าจะได้ครับไม่มีฝนหยุดตกนะครับ ขอเชิญนะครับขอเชิญขอเชิญขอเชิญทุกท่านนะครับ มีผ้าป่าลอยฟ้า ขึ้นไปสักสองเส้นเต็มสายรับรองรับได้ว่าเทวดาจะได้รับรู้ว่า
ครับพี่น้อง มาซอยกันซอยกันมาซอยกัน
พี่น้องมาทำบุญ มันจะมาดูหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงฝนฟ้าจะได้ไม่ตกนะครับขอเชิญนะครับพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วกับคณะกรรมการของเรานะครับ สำหรับน้องไห ก็พร้อมเหมือนกันนะครับตกไห มีไหสวยๆสองสามใบ
เอามือแรงสอดแจงสอดหงนะพี่น้อง สอดแจงสอดหงครับมือแรงนะครับ ลุ้นซอยกันครับพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นซอยกันครับ
ตอนนี้เราเปิดแล้วนะครับ
โอ้ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วนะครับ
เราผู้ใหญ่ขอเชิญด้าน ข้างเวทีทางทิศตะวันตกหน่อยครับ ผู้ใหญ่ขอเชิญด้านในทิศตะวันตกเวทีหน่อยครับ
โอ้ขึ้นแล้วครับพี่น้อง
ด้านข้างทิศตะวันตกหน่อย
เบื้องด้านหลังครับอันนี้ ด้านหน้าขึ้นแล้วเบื้องด้านหลัง
ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงออกแบบไปแล้วนะครับว่าที่ ไม้
โอ้ หมื่นครับ ตาย ตายแน่วันนี้ เปียกจืดนะครับพี่น้อง
แล้วพ่อแม่พี่น้องนะไม่ได้ไปขอไฟฟ้าฝนไปบ่ตก
ป๊าดกินกับหยัง
มามามา
เอาเลยครับ เอาเลยกำลังอาบน้ำแล้ว
แม่ว่าสิงสถิตอยู่นี่แหละ
น้ำอะไรดีวะ จอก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 ฝากไปอาบเป็นหยัง
แล้วเดี๋ยวฝนมาเนี่ย
ครับพี่น้อง จานสติกำลังกิน
แห้งแม่ว่า
มามากินข้าวน้ำกัน
ได้ระบดาบ ได้ระบดาบ
แม่จะมานั่งอยู่ตั้ง ตัวบาด
ใส่วิทยาหยุด
โอ้ยอยู่นี่ก็เป็นตายุ่งไร อิหยังแม่
ตัดระบบผมอ่ะ
โอ้ยบ่มีไฟแล้วขอก็ไปตัดตัวเนาะ
ครับบ่ไหวแล้วพี่
อืม มื้อแรกเขาจะถ่ายวิดีโอ อิหยังแม่
พอขี้เขาไปได้
โอ้บรรยากาศดี มาพี่น้องมามามามื้อแลงครับมามื้อแลง ตอนนี้กำลัง
นอนคักนอนแน่นอนดีค่ะ เกือบตกจากเมื่อคืนนี่
จะมาทางไหนแม่ยังเกด ทางเก่าบ่ ซอยกันซอยกัน
โอ้ย ก็บ่ว่าทายที่เดิน
บ่เห็นเจ้าดอกก็บ่ทายเจ้า
บ่ ขอโทษ
อุ้ยอย่าว่า อีหลีติกู
ตัวบักดำบักแข้งแม่
บ่ได้ยินใด เอายังเอาคนยืนถ่ายจะได้มาตรวจ
บ่เอา ไอ้ตัวก็นึกเลยว่าอ้าว ว่ามันกินนี่ดังเสียงดังบักแข้งนึง
โอ้
ไม่ได้ยินอีหลีติ
เฮ้อ
เออเดี๋ยวไป อุ้ย
เอา
น้องน้องเสียขาวไหมล่ะ
แดนเซอร์
เสียกล้ามขาวไหม
เดี๋ยวแดนเซอร์มาใหม่ติ
แดนเซอร์ใหม่
เอาตอนนี้ตนแล้วเนาะ
ละเสียขาวเสียกล้าม
เสื้อขาว น้องน้องเสื้อขาวน่ะมาใหม่ติลูก
จ้า
มาเต้นบ่
เต้นจ้าเต้นแถวนาจ้า
แล้วน่ะ
หน้ามังไดเนาะ
หน้ากองจ้า
บ่แม่นหน้าเมมติ
เรามากับแฟนเราตัว
ใช้แฟนเรา
ไม่ได้เสียกล้าม
โอ้ เอาไปจัดของก่อน เอาพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม การใช้100คลิปนะครับ เอาพอกันมื้อแลงครับพี่น้องพอกันมื้อแลงครับเตรียมตัวก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ